สวัสดีครับ วันนี้แจ็คนะครับจะมาขอแนะนำรถอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับ ให้ตรงตามความต้องการของทางคุณลูกค้านะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นนิสสันอเมร่านะครับ รุ่น EL นะครับผมให้ความคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ กับเจ้าตัวนิสสันอเมร่านะครับรุ่นนี้พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับผมกับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่อยากจะจัดสัญญาแบบง่ายๆเลยนะครับผมจัดสัญญากับทางบริษัทกรุงศรีนะฮะ รุ่นนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ 29,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ 8,425 บาทนะครับผมก็ได้เป็นเจ้าของนิสสันอเมร่านะครับรุ่นนี้รุ่น EL นะครับผมมาพร้อมกับเทคโนโลยีเตือนก่อนการชนนะครับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับผมพร้อมปุ่มสตาร์ทและกุญแจแบบ keyless นะครับผม สำหรับรุ่นนี้นะครับออกรถ 29,000 บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่ 8,425 บาท ถ้าทางคุณลูกค้านะครับ มีรายรับรวมแล้ว 2 เท่าของค่างวดผ่านเลยนะครับ และถ้าเป็นลูกค้าทางที่รับราชการนะครับผม มีเต็มเอกสารเพียงแค่ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน และใบรับรองเงินเดือนเท่านั้นนะครับ ก็ได้ ใช้กับนิสสันอเมร่ารุ่นนี้ได้เลยนะครับผมขอย้ำกับโปรโมชั่นนะครับผมนิสสันอเมร่ารุ่น EL รุ่นนี้นะครับผมราคา 575,000 ออกรถอยู่ที่ 29,000 นะครับผ่อนอยู่ที่ 8,425 บาทแต่เดี๋ยวก่อน ถ้าทางคุณลูกค้ามีสำเนารถของทางนิสสันนะครับ รับส่วนลดเพิ่มอีก 10,000 บาทนะครับผม ยังไงขอฝากนะครับกับนิสสันช.เอราวัณนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ